สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักเสร็จอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ด้วยใช้ไหมพรมนะ ไหมพรม ถักไล่สีค่ะ เฉดสีเขียว เขียวเข้มไปเขียวอ่อน ใส่ออกมาแล้วบุภาว่าก็สวยดีนะคะ ใส่กับชุดชุดแสก ชุดแสกก็ใส่ไปทำงานได้ ชุดแสกกระโปรงนี้นะคะ ที่บุภาสั่งสั่งจากของเฟซบุ๊กค่ะ เฟซบุ๊ก ตัวละสองร้อยบาท ตัวข้างในนะคะ เป็นซับในได้ด้วย เป็นชุดทำงานได้ด้วยค่ะ กระโปรงตัวในนะ เป็นเสื้อสายเดี่ยว สายเดี่ยว เป็นชุดเดรสสายเดี่ยวค่ะ อันนี้เราก็ใส่เป็นตัวใน แล้วเราก็ใส่ทับตัวเสื้อถักเราเนี่ยค่ะ แต่ว่าบุภาจะทำทำเอวจะไม่ คือเอวลอยหน่อย คือจะไม่ทำชายชายลงมาเยอะค่ะ ถ้าทำลงมาเยอะแล้วมันจะไม่สวยนะ แขนทำมีปีกนิดนึง คือที่ทำแขนมีปีกเพราะว่าแขนเป็นแผลเป็นค่ะ ก็เลยต้องปกปิด ทีนี้ตัวนี้นะคะ แบบแบบเสื้อตัวนี้นะ ที่ได้ถัก บุภาจะจะสอนไว้ สอนถักลายไว้ในคลิปนี้นะคะ เพิ่งลงเนาะ สอนถักลาย แต่ว่าคลิปนี้ อันอันนี้คือต้นแบบค่ะ ต้นแบบในในในวิธีทำลายจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ วิธีทำลายนะ ลายมันจะไม่ยากค่ะ แต่ว่าของนางแบบเขาเนี่ย เขาจะแขนสั้นแขนเป็นกระดิ่ง แต่ของบุภาด้วยที่เราเรามีข้อแม้เนาะ เราก็เลยต้องทำแขนออกไป อันนี้ถ้าวิธีถักท่านผู้ชมก็เข้าตรงวิดีโอนะคะ แล้วก็หาเสื้อแบบเสื้อตอนนี้นะ อันนี้บุภาจะสอนวิธีถักไว้นะคะ อยู่ในคลิปนี้ค่ะ เพิ่งลง ส่วนตัวตัวเสื้อที่ใส่เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็คือเอาตัวตัวเสื้อที่ที่เราใส่ที่เราที่เราถักมาง่ายๆนะคะ มาใส่ใส่แล้วเป็นยังไงนะเนี่ยค่ะ คือบางทีเนี่ยค่ะเราเราใช้ตัวไหมนะคะบุภาใช้ไหมไหมวีนัสนะคะ ไหมพรมวีนัสเส้นเล็ก ด้วยที่บุภามีมีเศษไหมที่เราถักคะสีอยู่อยู่พอสมควรค่ะ ทีนี้ว่าไหมมันก็เหลืออย่างละนิดละหน่อย คือสีเขียวเข้มเขียวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บุภาก็เลยเอาสีเนี่ยมาไล่มาไล่สี แล้วก็ถักเป็นตัว พอออกมาแล้วบุภาว่าสวยมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นเป็นเสื้อที่ลงทุนน้อย ถักได้เร็วแล้วก็สวย พอเราใส่กับกระโปรง กระโปรงนี่ก็แค่ตัวละสองร้อยบาทเองนะคะ กระโปรงตัวสองร้อยบาท เนี่ยพอเราใส่ไปทำงาน ใครจะรู้ว่า <laughs> ว่าเราใส่ชุดกระโปรงเนี่ยถูกมากเลยสองร้อยใช่ไหมคะ ตัวเสื้อนี่เราถักเองเนาะ ก็ใช้ไหม ถ้าเทียบไหม ก็หมดประมาณไม่ถึงสามม้วนน่ะ ไหมหมดไม่ถึงสามม้วนเนาะแต่อันนี้ไหมไหมบุภาเอาเศษไหมมาทำ ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมค่ะว่าบางทีเราเราใส่ คือเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแพงมากเนาะแต่ว่าเราใส่ให้มัน ให้มันเหมาะเข้ากับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่บุภาใส่ไปทำงานนะคะ ใส่รองเท้าก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแต่งหน้าทำผมผมบุภาก็ ก็ก้าวแบบจุกของบุภาเนี่ยค่ะก็คือจะทำแบบนี้มาตลอดทรงผมเนาะ ทีนี้เราใส่บุภาว่าก็ดูดีก็ดูดีนะคะก็ดูดีนะ มองภาพรวมเนี่ยค่ะดูดีนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ อ่าลืมบอกไปเข็มบุภาใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ ไหมใช้ไหมวีนัสเอาไหมวีนัสสีขาวมาให้ดู ไหมวีนัสเส้นเขาจะเล็กค่ะเขาจะเล็ก เส้นเล็กแล้วเป็นเกลียวเกลียวสวยมันไม่ฟูนะมันไม่ฟู ถักออกมาเป็นลายนะคะมันมันจะสวยนะ ราคาไม่แพงค่ะถ้าใครหาเนาะใช้สลับสี อ่าบุภายังว่าลายเนี้ยถ้าถักโทนชมพูจะสวยมากชมพูแล้วไล่สีมาขาว ไล่ชมพูสักสองสามชมพูค่ะชมพูอ่อน เข้มมาอ่อนเนี้ยจะสวยอันนี้นะถ้าเกิดใครจะทำเนาะทีนี้บุภามีมีไหมสีเขียวด้วยบุภาเอาไว้ใส่วันพุธอืมก็เลยถักสีเขียวขึ้นมา ก็มาแนะนำท่านผู้ชมแล้วไหมพรมไม่คันนะคะเดี๋ยวนี้ของเขาเนี่ยไม่คัน ทำใหม่นะใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่เวลาไปซื้อเข็มนะคะ เราก็ ดูปรับไม่ได้ เวลาเราไปซื้อเนี่ยค่ะซื้อสองหัวไว้เลยอันนี้ทนทานนะคะทนทานของทิวลิปมั้งทิวลิป ทนทานค่ะแต่จำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่เวลาเวลาซื้อนะคะว่าเราจะได้ใช้ได้ทีนี้มาดูตัวเสื้อกัน ของบุภาไล่สีเนี่ยค่ะเขียวอันนี้เขียวเข้ม มาเขียวนี้ แล้วก็มาเขียวนี้แล้วก็มาเขียวอ่อน สี่สี่สีค่ะสี่สีและตรงแขนเนี่ยบุภาก็ใช้เขียวอ่อน เขียวอ่อนนะคะ ตัวดอกมันบุภาใช้แต่นะรอบตัว หนึ่งสอง สามสี่ บุภาใช้ตัวดอกรอบตัวตัวดอกตัวนี้นะคะสิบสองดอกถ้าใช้ไหมพรมไหมพรมวีนัสนะ ไหมพรมวีนัสใช้ดอกเนี่ยค่ะสิบสองดอก พอรีดออกมาแล้วมันจะพอดีค่ะพอดีอันนี้บุภาใส่ก็จะไม่ได้หลวมมากนะไม่ได้ย้วยมากมันจะเป็นพอดีตัว บุภาก็หนักอยู่นะหนักเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสองนะน้ำหนักอะ หนักเจ็ดสิบสองสูงร้อยหกสิบแปด ทีนี้ตัวตัวน้ำหนักเนี่ยค่ะ ก็คือใส่มันจะพอดีประมาณเสื้อผ้าก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนาะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แต่ตัวนี้มันจะไม่โค้งมากอะมันจะพอพอดีอยู่ เนี่ยค่ะตอนเราขึ้นต้นอันนี้บุภา บุภาไม่ตามตามแบบของสีขาวเขาจะต่อเขาจะต่อลงมาข้างล่างเนี่ยสองดอกแต่อันนี้บุภาไม่ต่อเอาที่ตรงนี้เลย แล้วก็ถักตัว X ปิด ตรงตรงชายนี่นะคะ ตรงโซ่มันอะ ถักตัว X ปิดตรงชาย มันก็จะดู ดูไม่ยาวมาก มันจะพอดีค่ะ จะพอดีเนี่ยค่ะ พอทำลายออกมา อันนี้รีดแล้ว เวลารีดเนี่ย บุภารีดด้านนี้นะคะ ด้านนี้ด้านเดียว พรมน้ำด้วยฟอกฟอกกี้ แล้วก็ พรมน้ำแล้วก็รีดด้วยเตารีดไอน้ำนะคะ รีดด้านนี้ด้านเดียว ด้านนี้ไม่รีดนะคะ ไม่รีด แล้วตัวนี้บุภาใส่เสื้อผ้าถักนะคะ บุภารีดครั้งเดียวคือพอถักเสร็จรีดครั้งเดียวนะคะ ตลอดการใช้งานบุภาไม่รีดอีกนะ พอเราไปไปไปซัก แช่น้ำแฟบไว้สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขยี้เบาๆ ขยี้เบาๆมันก็ออกแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นไหมพรมนะ มันง่าย แล้วเราเวลาเราตากใส่ไม้แขวนให้เรียบร้อย แต่ต้องลงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ไหมพรมต้องลงน้ำยาปรับผ้านุ่ม เพราะไม่งั้นไหมมันจะมันถามว่านานๆไปเป็นขนไหม บุภาซักมือค่ะ ซักมือไม่เป็นขน แต่ว่าถ้าไปซักเครื่องไม่แน่เนาะอันนี้ซักมือแล้วก็ไม่ได้รีดค่ะ มันก็เลยไม่เป็นขน คือพอพอเรา ซักมือแล้วก็ไม่ได้รีด มันเนื้อเนื้อผ้ามันก็จะลายมันก็จะไม่แตกค่ะ เนี่ยค่ะ ของวีนัสข้อดีเห็นไหมคะ ไหมเขาอยู่ทรง ไหมเขาจะ เขาจะไม่ คือเขาจะเป็นเกลียวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะอยู่ทรงนิกเลย เขาเขาเขาจะพอเรารีดแล้วมันจะไม่ ไม่โย้ไม่ คือมันไม่ลื่นนะ ไหมพรมอ่ะ ข้อดีของมันคือเบาแล้วก็ไม่ลื่น พอไม่ลื่นแล้วเส้นไหมมันไม่กลิ้ง แต่อันนี้เป็น อันนี้สีสีเขียวนี้จะเป็นของลิซ่าบี สีเขียวนี้นะคะ ผสมกัน เนื้อไหมคนละอันกัน อันนี้จะมีขนนิดนึง อันนี้ไม่มีขน อันนี้ของวีนัส เนี่ยค่ะ เนี่ย อันอันนี้ของวีนัส มีสีสีนี้อันเดียวที่เป็นของลิซ่าบี แล้วเวลาตรงต่อแขนนะคะ ตรงคอ ตรงคอเนี่ยค่ะ บุพาล่น คือข้างหลังเนี่ย ข้างหลัง ถักมาจนชนเลยนะคะ ไม่ล่น ไม่ล่นนะ ข้างหลังไม่ล่น ข้างหน้านี่ล่น ล่นช่วงดอก ดอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แถว อันนี้ อันนี้แถวนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แถว แถว อันนี้แถวของมัน แถวของมันเนี่ยค่ะ ขึ้นไป ขึ้นเป็นตรงไหล่เนี่ย แค่ดอกเดียว ดอกเดียวเองค่ะเนี่ยค่ะ ตรงหัวไหล่ ตรงหัวไหล่ ดอกเนี่ยดอกเดียว แล้วก็ตัวนี้ตัวเดียว ตรงไหล่เนี่ย บุภาเสื้อจะเกือบทุกตัวเวลาบุภาต่อ บุภาใช้โซ่ต่อ ใช้โซ่ต่อนะคะ มันจะดู เพราะมันตรง ตรงบ่าเราเนาะ ตรงบ่าเรา มันจะสวย มันจะสวย เวลาเราใส่มันก็จะพับอย่างนี้ค่ะ มันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็นรอย จะสังเกตบุภาเวลาต่อ ตรงไหล่นะคะ บุภาจะใช้โซ่ ใช้โซ่มาชนกัน ใช้โซ่มาชนกันนะคะ พอใช้โซ่มาชนกัน ตรงขอบ ตรง ตรงที่จะออกวงแขนค่ะ เราก็ถักโซ่ รอบเลย ถักโซ่รอบเลยค่ะจากท้องแขน ถักโซ่อันนี้โซ่ห้านะคะโซ่ห้ารอบเลยว่าเราจะเอายาวที่เท่าไหร่ ตัวนี้บุผาก็คือ พอลองชั้นเดียว มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะของตามแบบเนี่ยพอเขาถักโซ่แล้วก็เขาก็ลายเลยใช่ไหมคะเขาก็ไปมาลายเลย ทำลายดอกเลยแล้วก็แล้วก็ดอกสองชั้นค่ะแต่ของบุผาเนี่ยด้วยแขนเราเป็นแผลเป็นเราต้องการปิด ก็เลย ทำเป็นสองชั้น ทำเป็นสองชั้นก็สวยนะคะ ทีนี้ตัวดอกที่สองนะคะให้มันอยู่ช่องว่างระหว่างสองดอกนี้ตรงนี้นะ บุผาทำเกี่ยว ปกติเราใช้ห้าโซ่ใช่ไหมคะ เราใช้ห้าโซ่นะ ทีนี้เราเกี่ยวเราเกี่ยวข้าง ข้างในนี่ค่ะโซ่เนี่ยบุผาใช้สิบโซ่นะสิบโซ่ในสองรอบ เวลาเกี่ยวนะคะเกี่ยวแต่ละมุมแต่ละมุมเนี่ยค่ะเนี่ยด้านใน ด้านในนี่นะคะด้านใน นี่นะ เนี่ยค่ะ ตรงจุด ที่เราเราเกี่ยวที่เป็นชั้นที่สองนะคะตรงนี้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 เนี่ยค่ะตรงมุมรอยต่อมันเนี่ย ทีนี้เราบุผาใช้สิบโซ่สองรอบนี่นะคะรอบนี้กับรอบนี้แล้วหลังจากนั้นโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วก็มาขึ้นลาย ขึ้นลายค่ะ แล้วก็แต่งอันนี้นิดนึงบุผาชอบไอ้ที่มี เนี่ย มีเล็กๆอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเราจะทำแบบไหนนะพอออกมามันก็สวยนะคะก็คือแขนมันตกมันย้วยออกมานิดนึงจะบาน แขนจะบานออกนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ คือบุผาจะทำแขนบานออกมานิดนึงลักษณะแขนจะเป็นแบบนี้ ก็จะย้วยๆหน่อยย้วยๆหน่อยนะคะ ส่วนคอ มันจะมีโซ่มีโซ่ของมันอยู่ใช่ไหมคะโซ่แต่ละโซ่บุผาก็ทำทำปักตัว X เนี่ยค่ะเนี่ย ลงในช่องว่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดครั้งทำตัว X ลงในห่วงเลยค่ะเจ็ดครั้งมันก็จะเป็นรอยหยัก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 เห็นไหมหยักหยัก แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะพอเราใส่ก็สวยเนี่ย ถักรอบเก็บมันนิดนึง มันก็จะดูแบบหวานแหววขึ้นมาเนาะ เสื้อเนี่ยลายง่ายๆถักแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะเสื้อตอนนี้แป๊บเดียวเอง คือถักได้ไวมากเลย <laughs> บุผายังยังว่าจะเอาสี สีอื่นมาทำอยู่ลายนี้พอดีว่าเจอเจอฟ้าขาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาทำแต่แขนแบบนี้บุผาก็ชอบนะพอทำออกมาใส่แล้วมันสวย แล้วเสื้อมัน จะตัวไม่ใหญ่มากค่ะตัวไม่ใหญ่มากแต่ตอนถักไหมพรมมันก็จะพอรีดมันจะย้วยออกมานิดนึง คอต้องปาดเยอะหน่อยนะคะเนี่ยคอต้องปาดเยอะหน่อย ประมาณคอตั้งไว้เลยค่ะตรงคอเนี่ยไม้หนึ่งไม้บรรทัดค่ะหนึ่งไม้บรรทัดเราวัดประมาณหนึ่งไม้บรรทัด ส่วนใหญ่ไซส์ไหนก็จะใส่ประมาณนี้ ไหล่มันตกนิดนึง ตกนิดนึงก็จะพอดีค่ะมันจะพอดีกับที่เราที่เราที่เราใส่เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยไหล่ตกนิดนึง ตกตรงไหล่นะคะ แต่มันก็พอดีกับเสื้อสายเดี่ยวเราก็เสื้อชั้นในเราก็พอดีเสื้อสายเดี่ยว มันก็จะโอเคอยู่นะคะ บุภาว่าโอเคอยู่นะ โดยภาพรวม นี่บุภาอ้วนนะ น้ำหนักเจ็ด เจ็ดสิบสองนี่ไม่เบาใช่ละ น้ำหนักถือว่าน้ำหนักเยอะค่ะ เจ็ดสิบสองเนี่ย ถือว่าเป็นคนตัวใหญ่รูปร่างใหญ่นะคะ รูปร่างใหญ่ แต่เสื้อตัวนี้มันจะเป็น มันจะไม่ใหญ่มาก พอดีตัว เออ พอดีตัว ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าด้วยลายถักง่ายๆ ใช้ไหมราคาไม่แพง เพราะบางทีเราใส่เสื้อผ้ามันก็เบื่อนะ ใช้ไหมราคาไม่แพง เราก็ลองมาทำดู เอาเศษไหมค่ะ มาไล่สี จากเข้มไปอ่อน จากเข้มไปอ่อน โทนสีเนี่ยค่ะ พอถ่ายรูปมาสวยนะ บุภาว่าสวยนะ เสื้อตัวเนี้ยชอบใจเลย เสื้อ เสื้อ เสื้อไล่สีเนี่ยค่ะ พอทำออกมามัน มันพอถ่ายรูปมามันดูกลมกลืนมันก็สวยนะ อืม คือเนี่ยด้วย ด้วยลายที่ง่ายๆนะ เราใส่ เราใส่ไปทำงานนะคะ ใส่ไปทำงาน อันนี้เสื้อแขนปีกแบบนี้ค่ะ ใส่กับผ้าไทยจะสวยมากเลยนะ ใส่กับผ้าถุงอ่ะ จะสวยมาก เนี่ยค่ะ เสื้อแบบนี้นะ คือใส่กับอะไรก็ได้ คืออันนี้จะเป็นวัยรุ่นก็ใส่ได้ ถ้าวัยรุ่นก็ไปใส่กับกางเกงยีนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมว่าจะไปใส่ยังไง แต่ถ้าเอว ถ้ามันลงมายาวกว่า มายาวอีกหน่อย มันจะไม่สวยนะคะ บุภาว่ามันต้องอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เสื้ออย่าให้มันยาวเกิน คือถ้า ถ้าจะยาวนะคะ ก็คือต้องตัวใหญ่ลุ่มล่ามไปเลย เป็นแบบวัยรุ่นอะ แต่ว่าถ้า ถ้าเราจะใส่กับพวกกระโปรงพวกอะไรนี่ แนะนำว่าต้องเป็นประมาณนี้ค่ะ เนาะ อันนี้ก็ฝากเอามาฝากท่านผู้ชมอีกลายหนึ่งที่เสื้อที่ถักเสร็จแล้ว ใส่แล้วมาให้ดูว่าเป็นยังไง อ่า ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ